สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับวัชนันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เช้าๆแบบนี้ไปขึ้นดอยกันค่ะ ไปเลย ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไฟป่าค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะ ทางก็จะมีจุดชมวิวพักรถ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันนะคะ ปกติแล้ววัชนันขึ้นดอยสุเทพตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนถึงทุกวันนี้ เมื่อก่อนวัชนันมีแรงเดินมากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ เลยครึ่งทางมานิดนึงวัชนันต้องพักเหนื่อยนะคะ
ขึ้นมาถึงกันแล้วนะคะ ตรงลาน ข้างล่างพระธาตุเหนื่อยมากค่ะ ไม่เหมือนตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆแรงเยอะมาก แต่ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะคะ
มาอยู่ในส่วนของจุดชมวิวนะคะ เมื่อก่อนมันไม่ได้ทำเป็น step ค่ะ ก็จะมีแต่ตรงนี้
มีแต่ตรงนี้นะคะ
แต่ตอนนี้เขาทำ step ลงไปอีก step หนึ่งค่ะ
อยู่ใน step ด้านล่างแล้วนะคะรู้สึกว่า
ก็ทำให้สามารถใกล้ชิดธรรมชาติได้อีกนิดหนึ่ง ไม่ต่างกับเมื่อก่อนมากค่ะ ต่างแค่ว่าวัชนันแก่
แก่ ขึ้น นะคะ
ไม่ต่างกับเมื่อก่อนมากค่ะต่างแค่ว่าวัชนันแก่ขึ้นนะคะ
ส่วนของระฆังก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
เมื่อตอนอายุ3 ขวบตัวเท่านี้ตัวเท่าระฆังอันน้อยๆแต่ตอนนี้โอ้ แตะระฆังชั้นที่2ได้แล้ว
นี่ก็อยู่ในส่วนของ บริเวณขององค์พระธาตุนะคะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆวันนี้วัชนันท์พามาขึ้นดอย เที่ยววัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีแต่นักท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่นะคะ คนไทยก็จะพบเจอได้น้อยนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ กด thumb up กด subscribe ให้วัชนันท์ด้วยนะคะ คลิปหน้าวัชนันท์จะมีอะไรมานำเสนอหรือพาไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้วัชนันท์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ